นะครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในรายการอู้หวานะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการลง mod พื้นฐาน Gta V เวอร์ชัน วี จุด หนึ่ง จุด ศูนย์ จุด สาม สาม ห้า หนึ่ง แล้วเป็นเวอร์ชันของ Gta V เวอร์ชันล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ เลยก็ว่าได้นะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ลิงก์ท่านผู้ชมเนี่ยไปทั้งหมด สิบสาม ลิงก์นั่นเองนะเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปดาวน์โหลดมานะพวกเนี่ยเออผมจะให้ไปดาวน์โหลดมาทีละอันเลยก็ว่าได้นะ นี่ผมจะให้พวกนี้ไป แล้วผมก็จะให้เป็นลิงก์ตัวที่ผมได้รวมไฟล์ทั้งหมดไว้ในโฟลเดอร์ไว้ให้แล้วนะ เผื่อบางคนแบบว่าเออขี้เกียจโหลดแบบพวกข้างบนนี้ทั้ง สิบสาม อันเนี่ยเผื่อบางคนขี้เกียจโหลดเนาะแบบอยากได้เลยอ่ะผมก็รวมไว้ให้ตัวนี้แล้ว แต่สำหรับใครที่ไม่อยากแบบให้มีรวมไฟล์ อยากให้รู้ที่มาของ mod ก็สาก็สามารถมาดาวน์โหลดได้ทีละอันเลยนะ เออบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าแบบอยากรู้ที่ไปที่มาของ mod ต่างๆ ว่าโหลดจากที่ไหนเนาะท่านผู้ชมก็มาดาวน์โหลดทีละอันทั้งหมด สิบสาม mod ได้นะครับผมสำหรับใครไม่อยากรู้อยากให้มันง่ายก็เอาเป็นรวมไฟล์อย่างเดียวเลยก็ได้นะครับผมโอเคก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปดาวน์โหลดมาให้มันหมดทุกอันเลยนะ ถ้าใครจะดาวน์โหลดมารวมไฟล์ก็ดาวน์โหลดมาตัวนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะบอกว่าโหลดยังไงก็กดไปที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะนี่กดมาปุ๊บอ่ามันก็จะเด้งหน้า Google Drive ขึ้นมานะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดดาวน์โหลดต่อไปตรงนี้เลยนะครับผมโอเคกดไป แล้วมันจะเด้งมุมขวาบนให้ท่านผู้ชมตรงนี้นะก็เป็นการดาวน์โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มันก็จะเป็นเนี่ยเวอร์ชัน วี จุด หนึ่ง จุด ศูนย์ จุด สาม สาม ห้า หนึ่ง เนาะประมาณนี้ แล้วให้ทุกคนเนี่ยไปหาที่อยู่ไฟล์ที่ท่านเพิ่งไปที่ท่านผู้ชมเพิ่งไปดาวน์โหลดมานะไปหาไฟล์ตัวนี้มานะฮะโอเคเมื่อได้ไฟล์ของท่านผู้ชมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยที่ไปดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยเปิดตัวเกมของท่านผู้ชมขึ้นมานะฮะ อ่า อันนี้คือไฟล์เกมของผมที่ยังไม่ได้ผ่านการลง mod อะไรต่างๆ มาเลยนะครับผมก็ไปเปิดหน้านี้ขึ้นมา เมื่อเปิดหน้านี้ขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Basic Mod ที่ผมให้ไว้นะ หรือว่าเปิดตัวที่ท่านผู้ชมไปดาวน์โหลดมาก็ว่าได้ประมาณนี้ อ่า ผมก็จะดับเบิลคลิกขึ้นมา ผมจะไม่แตกไฟล์นะ ใครจะแตกไฟล์ก็ได้ หรือว่าไม่อยากแตกไฟล์ก็ได้นะท่านผู้ชมนะ โอเค เมื่อได้มาเป็นแบบนี้แล้วถ้าของท่านผู้ชมเป็นแบบผมเนี่ยก็ให้กดดับเบิลคลิกเข้ามา แล้วก็มันจะเห็นคำว่า Basic Mod Grand Theft Auto V เป็นโฟลเดอร์สีเหลืองแบบนี้ก็ให้ดับเบิลคลิกเข้ามา อ่า เข้ามาทั้งหมดเนี้ยมันจะเป็นไฟล์ทั้งหมดที่ผมให้ท่านผู้ชมไปดาวน์โหลดมาทีละอันน่ะ เออ มันก็ยังอยู่ในนี้หมดทุกอย่างเลยนะ อ่า ประมาณนี้ โอเค อย่างแรก สาม อย่างที่เราจะต้องลงเลยนะท่านผู้ชมคือจะเป็นตัวเนี้ย มันจะเป็น Visual Studio แล้วก็จะเป็นตัว Microsoft ดอท เน็ต Framework นะ นี่ สาม ตัวนี้ท่านผู้ชมติดตั้งก่อนเลย โอเคก็ท่านผู้ชมดับเบิลคลิกมาตัวนี้เลยนะ หกสิบสี่ ดอท อี เอ็กซ์ อี เนี่ย กดมาปุ๊บ อ่า มันก็จะขึ้นตัว Microsoft Visual ให้เรานะ เราก็ติดตั้งอะไรให้มันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยหมดทุกอย่างเลยนะ อ่า เมื่อผมติดตั้งเสร็จแล้วผมก็จะไม่ติดตั้งซ้ำนะ ต่อไปเราจะตรงเป็นตัวเนี้ย เอ็น ดี พี เนี่ย คือเป็นตัว Microsoft ดอท เน็ต Framework เนาะ ท่านผู้ชมก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาฮะ แล้วก็กด yes หรือว่าใช่ เมื่อท่านผู้ชมกดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะแจ้งเตือนหน้านี้ขึ้นมานะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดติ๊กสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ แล้วกด install อ่าพอขึ้นหน้านี้เสร็จท่านผู้ชมก็ดาวน์โหลด รอดาวน์โหลดให้มันเสร็จเลยนะ ให้มันติดตั้งอะไรต่างๆเนี่ยให้มันเสร็จหมดทุกอย่างก่อนนะท่านผู้ชมนะอ่าเพื่อเมื่อมันตั้งติดตั้งไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะขึ้นเตือนแบบนี้ของท่านผู้ชมขึ้นมานะก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกด yes ไปเลยอ่ากด yes ไปหลังจากนี้ท่านผู้ชมก็รอเลยฮะ อ่าระหว่างที่เรารอเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลง mod พวกนี้เลยก็แล้วกัน แล้วก็มันจะมีอยู่ สี่ อย่างที่ท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องลงก่อนเลยนะ ก็จะเป็นตัว Script Hook V แล้วก็ Script Hook v Dot Net แล้วก็จะเป็นตัว Menyoo ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นตัว LUA ตัวนี้นะ อ่าสี่ตัวนี้ต้องลงก่อนเลยนะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาลงกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะลงเป็นตัว Script Hook V ตัวนี้ก่อนเลยก็แล้วกัน อ่า ประมาณนี้ โอเคให้ท่านผู้ชมเนี่ยดับเบิลคลิกตัว Script Hook V ขึ้นมาแล้วกดเข้าไปที่ bin ตัวนี้ดับเบิลคลิกเข้ามาปุ๊บแล้วก็จะเห็น สาม ไฟล์ตัวนี้นะฮะ ก็คลุมดำหมด แล้วก็ลากมาไว้หน้าตัวเกมของท่านผู้ชมเลย ปุ๊บ อ่า ผมลากขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้ามา สาม ไฟล์ตัวนี้นะ นี่ ก็ตัวนี้ อ่า เมื่อท่านผู้ชมเนี่ย ลากของ Script Hook V เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็กดกาวไปได้ อย่างที่ สอง ที่ผมจะต้องลง ผมจะลงเป็นตัว Script Hook v Dot Net ผมก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา แล้วกดเข้าไปที่โฟลเดอร์สีเหลืองตัวนี้ อ่า เมื่อกดเข้ามาเนี่ย มันจะเจอไฟล์ค่อนข้างที่จะเยอะเลย แล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยคลุมดำหมดนี่ แล้วก็ลากมาวางไว้หน้าตัวเกม อ่า มันก็จะถามว่าแทนที่แฟ้มที่อยู่ในปลายทางหรือเปล่า ก็ท่านผู้ชมเนี่ย กดไปเลย อ่า เมื่อกดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้น ให้ท่านผู้ชมตรงนี้เลยนะ นี่คือเป็นไฟล์ script hook v dot net ที่ครบประมาณนี้มันจะมีอยู่ประมาณนี้นะฮะ โอเค เมื่อลง script hook v dot net เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กาปิดไปได้เลย แล้วก็กลับมาที่หน้าตัวเกมของท่านผู้ชม คลิกขวาบนพื้นที่ว่างๆ แล้วก็มาที่ new หรือว่าสร้าง แล้วกดไปที่โฟลเดอร์ปุ๊บ อ่า มันก็จะสร้างโฟลเดอร์ให้ท่านผู้ชมอัตโนมัติเลยนะ แล้วชื่อในนี้จะให้เขียนว่าอะไรหรอ ก็ท่านผู้ชมเนี่ยไปเปลี่ยนภาษาตรงมุมขวาล่างให้มันเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ก่อน แล้วก็พิมพ์ตามผมเลย ก็จะเป็น S C R I P T S ย้ำต้องเป็นตัวน้อยหมด เออ ต้องเป็นตัวน้อยหมดแบบนี้ ต้องเป็นตัวน้อยหมดนะ อ่า เมื่อสร้างเสร็จก็กด enter ได้ ปุ๊บ อ่า ประมาณนี้เราก็จะสร้างโฟลเดอร์สคริปต์ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้าไปที่โฟลเดอร์สคริปต์ตัวนี้ แล้วกลับมาที่ตัว mod basic Grand Theft Auto V ของเราเนี่ย ต่อไปที่ท่านท่านผู้ชมจะต้องลงตัวต่อไปก็คือจะเป็นตัว Native Ui ตัวนี้ดับเบิลคลิกขึ้นมา เมื่อดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะมีตัว Native Ui สอง ตัวนี้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยลากเข้าไปในหน้าโฟลเดอร์สคริปต์ที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้ อ่าวางลงไปเลย โอเค ก็วาง Native Ui เสร็จที่เรียบร้อยแล้วเราก็กาออกไป อย่างสุดท้ายที่เราจะต้องลงก็คือเป็นตัว LUA plugin ตัวนี้ กดดับเบิลคลิกขึ้นมา กดดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วเนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดเข้าไปที่โฟลเดอร์สีเหลืองที่เป็นคำว่าสคริปต์ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วให้ท่านผู้ชมเนี่ยคลุมดำทั้งหมดนี้ลากเข้ามาในโฟลเดอร์สคริปต์ที่เราเพิ่งสร้างไปในหน้าตัวเกม อ่า วางไว้แบบนี้ให้มันอยู่กับตัว Native Ui แบบนี้ แล้วก็ย้อนกลับมาในหน้าหลักของไฟล์เกมของท่านผู้ชม ตัว LUA plugin เนี่ยเราสามารถกดปิดไปได้เลย โอเคสี่ไฟล์เนี่ยเราก็ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างต่อไปที่เราจะต้องลงเลยคือมันจะเป็นตัวนี้นะปึ๊บ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ อ่า แล้วก็ตัวนี้ นี่ แล้วก็ตัวนี้อ่าที่ผมคุมไว้เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ยหกอันเนี้ยท่านผู้ชมจะลงตัวไหนก่อนก็ได้เออแต่ในที่นี้เดี๋ยวผมจะลงตัวเมนูก่อนก็แล้วกันนะ ก็กดดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วก็เอาแค่สองไฟล์ตรงนี้ นี่สองไฟล์นี้แล้วก็ลากเข้ามาหน้าตัวเกมของท่านผู้ชมโอเคปุ๊บมันก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ปิดไปได้เลยแล้วต่อไปที่ผมจะลงจะเป็นตัว Native Trainer ตัวนี้ดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วเอาแค่สองไฟล์ตัวนี้ นี่สองไฟล์ตัวนี้แล้วก็ลากมาในหน้าตัวเกมของท่านผู้ชมไม่งงนะถ้างงก็ย้อนกลับไปดูช้าๆได้โอเค เมื่อลงตัว Native Trainer เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วก็ให้ท่านผู้ชมลงอันถัดไปเลยท่านผู้ชมจะลงตัวไหนก็ลงตัวนั้นเลยนะเดี๋ยวผมจะลงเป็นตัวเข็มไมค์ตัวนี้อ่ะดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วก็เลือกสามไฟล์ก็จะเป็นไฟล์นี้หนึ่ง สอง สามแค่นี้ตัว readme ไม่ต้องเอานะเออเอาแค่สามไฟล์ตัวนี้แล้วก็ลากมาไว้หน้าตัวเกมของท่านผู้ชมปุ๊บมันก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคตัวเข็มไมค์ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยต่อไปที่ผมจะต้องลงก็จะเป็นตัว Heapad Juster แล้วก็ Packfile Limit Adjuster สองอันนี้จะลงตัวไหนก่อนก็ได้ อ่ะเดี๋ยวผมจะลงตัว Heapad Juster ก่อนอ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้เข้ามาแล้วก็คุมดำทั้งสอง แล้วก็ลากมาไว้ในหน้าตัวเกมปุ๊บเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ต่อไปผมจะลงเป็นตัว Packfile Limit Adjuster นะอ่ะผมก็จะเอาแค่สองไฟล์ตัวนี้ แล้วผมก็จะลากเข้ามาในหน้าตัวเกมอ่ะประมาณนี้โอเค แล้วต่อไปที่ผมจะลงเลยก็จะเป็นตัว Save Game ตัวนี้ส่วน Save Game ตัวนี้เราจะไปอยู่อีกที่หนึ่งนะอ่ะให้ดูตามผมเลยเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเนี่ยคลิกมาที่ This พี ซี หรือว่า พี ซี เครื่องนี้เดี๋ยวคลิกขึ้นมาอ่าถ้าสำหรับใครเป็นเกมแท้นะสำหรับใครเป็นเกมแท้ให้ให้คลิกมาแบบผมมาที่ This พี ซี แล้วก็มาที่คำว่าเอกสารหรือว่า Document ตรงนี้ กดมาปุ๊บแล้วให้หาคำว่า Rockstar Game ตัวนี้ดับเบิลคลิกเข้ามา แล้วเลือกคำว่า Gta V แล้วไปที่คำว่า Profile แล้วเลือกคำว่าตัวนี้มันจะเป็นเลขของท่านผู้ชมบางคนจะไม่เหมือนกันนะเลขตรงนี้จะไม่เหมือนกันเออแต่มันก็สามารถลงได้เหมือนกันแต่ว่าเลขจะไม่เหมือนกันเฉยๆมาดับเบิลคลิกเข้ามาเมื่อดับเบิลคลิกเข้ามาเนี่ยมันจะเห็นไฟล์เป็นไฟล์เซฟของท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมเล่นนะสำหรับใครที่อยากสำรองไฟล์ไว้ก็กดคลิกขวาหรือว่าจะลากไว้หน้าเดสก์ท็อปก็ได้แต่ในที่นี้ผมจะลบหมดเลยผมจะลงใหม่ฮะโอเคผมลบหมดแล้วเข้ามาที่ไฟล์เกมเซฟที่ท่านผู้ชมไปดาวน์โหลดมาดับเบิลคลิกเข้ามาปุ๊บ มันจะเห็นอยู่สองไฟล์ตรงนี้กับอีกหนึ่งตัว name tag ตัวนี้ให้เราเอาแค่สองไฟล์ตัวนี้นะ แล้วก็ลากมาไว้ในหน้าที่เราเข้ามาในโปรไฟล์ของ Rockstar เพื่อที่จะลงเซฟอ่ะกดวางไว้แค่นี้เป็นอันเสร็จฮะ แล้วก็ปิดไปได้เลยแล้วก็เซฟสามารถปิดไปได้เลย ตัว Microsoft dot net Framework ตรงนี้ก็กด finish ไปได้เลยนะฮะ สำหรับใครที่เป็นเกมเถื่อนผมจะมาบอกว่ามันลงยังไงนะให้ท่านผู้ชมกดไปที่ Windows R เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูว่ามันเป็นปุ่มไหนของคีย์บอร์ดเนาะอ่ะกดไปที่ Windows R ขึ้นมามันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมามันจะเรียกใช้หน้านี้ขึ้นมาปุ๊บให้ท่านผู้ชมพิมพ์ตามผมเลยคำว่า เปอร์เซ็นต์ app data แล้วก็เปอร์เซ็นต์นี่ ตัวนี้นะพิมพ์ตามผมแล้วก็กดตกลงไป อ่าเมื่อเข้ามาเนี่ยมันจะเข้ามาที่หน้าอะไรเนี่ยที่มันแบบมีโฟลเดอร์สีเหลืองค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะท่านผู้ชมสำหรับเกมเถื่อนให้หาคำว่าตัวนี้นะนี่ คำนี้ ย้ำคำนี้ตัวนี้เลยดูตามชัดๆเลยว่ามันเป็นชื่อยังไงก็เรียงดูตามผม อ่า เมื่อเจอไฟล์ตัวนี้แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็เข้าไปที่ Gta V อ่าเห็นไหมมันก็จะมีเลขเหมือนกันเลยเห็นไหมแต่ละอันจะไม่เหมือนกันดับเบิลคลิกเข้ามานี่มันก็จะอยู่ในนี้หมดเลย ก็เหมือนกันฮะก็ให้ลากตัว save game เข้ามาไว้ในนี้เหมือนกันสำหรับเกมเถื่อนนะอ่ะอย่างต่อไปเลยอย่างสุดท้ายใช่ไหมเออเออนะอย่างอย่างสุดท้ายแล้วก็คือจะเป็นตัวลง Gameconfig นั่นเองนะฮะโอเค ก็ให้เราเปิดตัว OpenIV ขึ้นมาตรงนี้ดับเบิลคลิกขึ้นมาอ่าดับเบิลคลิกมารอมาสักครู่หนึ่งแล้วกดไปที่ Windows อ่ารอสักครู่หนึ่งนะครับผมเมื่อขึ้นมาในหน้านี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยก่อนหน้านั้นน่ะ มันจะยังไม่ขึ้นมาแบบผมนะ มันจะต้องให้เลือก location ไฟล์ Gta V ของท่านผู้ชมก่อนนะ เออ ก็ไปเลือก location ของท่านผู้ชมว่าไปวางไว้ตรงไหน แล้วก็ตั้ง location ให้มัน แล้วก็กดมาให้มันอยู่ในหน้านี้ให้ได้นะฮะ โอเค เมื่อเข้ามาในหน้านี้เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วก็ให้ท่านผู้ชมกด edit mode มุมขวานะ ตรงนี้กด edit mode แล้วก็กดใช่หรือว่า yes เมื่อกด edit mode ไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะขึ้นคำว่า install plugin for Gta V ตัวนี้เป็นสีฟ้าตัวนี้ขึ้นมา แล้วให้ท่านผู้ชมกดไปที่ A S I Manager ตัวนี้ กดไปปุ๊บ มันจะให้เราเนี่ย install ทั้งหมดเลย ของท่านผู้ชมถ้าเป็นสีฟ้าแบบนี้ก็ install ให้มันหมด ให้มันเป็นสีเขียว เออ แบบนี้ อ่า เมื่อเป็นสีเขียวเสร็จก็กด close ไปได้เลย อ่า เมื่อเราติดตั้งตัว plugin เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้ท่านผู้ชมกดเข้ามาที่อัปเดตตรงนี้ แล้วกดมาที่ update dot R P F แล้วกด copy to mods folder อ่า รอมันโหลดสักครู่หนึ่งอ่า เมื่อสีแดงมันหายไปเมื่อกี้ให้กดเข้ามาที่ common แล้วมาที่ data เมื่อเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยให้ท่านผู้ชมเลื่อนลงมาล่างสุดเลย แล้วหาคำว่า X M L text ตัวนี้ อ่า เมื่อเจอ X M L text ไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้ท่านผู้ชมเข้ามาที่ไฟล์ไปที่ท่านผู้ชมไปดาวน์โหลดมาเป็น G T A config เนี่ยตัวนี้ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา อ่า เดี๋ยวผมตัวนี้ผมจะสอนลงของตัวเกมแท้ก่อนเนาะ เออ เป็นตัวเกมแท้ ก็ให้เข้ามาที่ตัวข้างล่างของคำว่า backup เนี่ย ให้ดับเบิลคลิกเข้ามา แล้วกดไปที่ more หรือว่าจะเป็นตัว last ก็ได้ ตัวนี้ผมเคยอธิบายไว้แล้วว่ามันเป็นว่ามันคือยังไงนะฮะ เออ แต่ผมจะเอาเป็นตัว more อ่า แล้วผมแนะนำให้ลงสอง Traffic จนถึงสาม Traffic ตัวนี้ แนะนำเลยท่านผู้ชมจะลงตัวไหนก็ได้ ตั้งแต่นี้ไปเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง ตั้งแต่เนี้ย ตั้งแต่ตรงนี้จนถึง สาม เนี่ย จะลงตัวไหนก็ได้ แต่ในที่นี้เดี๋ยวผมจะลงสาม Traffic อ่าเดี๋ยวมันคลิกเข้ามา ก็จะเห็นครับว่า Gameconfig ตรงนี้ แล้วให้มาที่หน้า OpenIV ของท่านผู้ชมให้หาคำว่า Game Config อ่าเจอแล้ว นี่ เออ มา แล้วเราก็ไปที่ G T A V Game Config ที่เราจะลง ให้เราคลิกไปหนึ่งทีแล้วก็คลิกค้าง แล้วก็ลากเข้ามาใน OpenIV ปึ๊บ อ่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเข้ามาแล้ว ถ้ามันเข้ามาแล้วภาษาอังกฤษตรงนี้จะหาย เออ โอเค ก็ถือว่าเป็นการลงได้แล้ว แล้วเราก็ปิดตัว OpenIV ไปได้เลย แล้วก็ปิดตัว Game Config ไป ปิดตัว mod ที่เราไปดาวน์โหลดมาได้ อ่ะ ก็เป็นอันเสร็จนะ แล้วเราก็จะลองเข้าเกมดูว่ามันจะเข้าได้หรือเปล่า โอเคนะทุกคน ถ้าสำหรับใครที่เข้าเกมแล้วมันขึ้นแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ผมจะมาบอกวิธีว่ามันแก้ยังไงนะท่านผู้ชม เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่กันโกงเกมนั่นเองนะ เพราะว่าอัปเดตล่าสุดมาเนี่ยเขาเพิ่มเข้ามานะให้ท่านผู้ชมเนี่ยเปิดเข้าไปที่ไฟล์ตัวเกมของท่านผู้ชมขึ้นมาฮะ อ่า เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยให้ท่านผู้ชมหาคำว่าเนี่ย Gta ห้า underscore be ตัวเนี้ยให้ท่านผู้ชมลบออกไปเลย ตัวเดียวนะ ลบออกไปเลย ก็เป็นอันเสร็จฮะ มันก็สามารถแก้ได้แล้ว โอเค ประมาณนี้เนาะ ถ้ามันแสดงแบบนี้ขึ้นมาให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดไปที่ not right now ตัวนี้ อ่ากดไปแล้วเราก็รอสักครู่ อ่าสำหรับใครที่เกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นมานะ ที่มันเขียนว่า Scripts Hook v cache error ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย ไม่ต้องตกใจนะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปกดหยุดเกมก่อน ก็คือวิธีการหยุดเกมก็คือกดไปที่ Steam อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงกดไปที่ Steam ของเรา แล้วเข้าไปที่คลัง หรือว่าไปที่ Gta V ตรงนี้ ให้กดปิดมันก่อน อ่ากดไปปุ๊บ แล้วก็รอมันสักครู่หนึ่งให้มันขึ้นเป็นสีเขียวตัวนี้ขึ้นมา อ่า เมื่อมันขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราเปิดไฟล์เกมขึ้นมาฮะ เปิดไฟล์ที่ท่านผู้ชมไปเอาไว้อะนะ เออของผมอยู่ที่ไดดีแล้วก็ Steam Library Steam App Common Gta V ให้ท่านผู้ชมเลื่อนลงมาหาคำว่า Native Trainer ตัวนี้ .asi ให้ท่านผู้ชมลบออกไป ลบไปเลย อ่า แล้วท่านผู้ชมเข้าเกมใหม่ แล้วก็กดเล่นปุ๊บ อ่า เราก็รอมันสักครู่หนึ่งให้มันรันเกมให้นะครับผม อ่า ถ้าเกิดยังติดปัญหาแบบนี้อยู่อยู่อีกเหมือนเดิมนะ ให้ท่านผู้ชมกดใช่ไปเลย แล้วก็กดหยุดเกมอีกครั้งหนึ่ง แล้วให้ไปเอาตัว Script Hook V ที่ไม่ใช่ตัว .net เป็น Script Hook v ตัวนี้ที่ไม่ใช่ .net นะ ดับเบิลคลิกขึ้นมา โอเค เมื่อดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้ว ให้เราหยุดเกมก่อนนะ อ่า ถ้าหยุดแล้วเราก็พับไปได้ อ่า เมื่อเข้ามาในตัว Script Hook v แล้วเนี่ย ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ bin แล้วก็คลุมดำแล้วก็วางอีกรอบหนึ่งอ่า วางอีกรอบหนึ่ง ถ้ามันขึ้นแบบนี้เหมือนผม ให้เราคลิกออกไปก่อน แล้วก็คลิกออกไปเลย แล้วให้เราแตกไฟล์ออกมาฮะ แตกไฟล์มันออกมา โอเค แล้วเราก็เข้าไปเลย เข้าไปแตกไฟล์ตัว Script Hook v ตัวนี้ออกมาเหมือนเดิม แตกไฟล์อีกรอบหนึ่งอ่า แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้ามา แล้วเนี่ยให้เราเข้าไปที่ bin แล้วก็คลุมดำลากมันลงมาเหมือนเดิม ให้มันลงมาทับเหมือนเดิมอ่ะเอาง่ายๆ อ่า ประมาณนี้ แล้วเราก็ปิดไปได้เลย แล้วเราก็เข้าเกมใหม่ฮะ มันจะได้ ครั้งนี้มันจะได้ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ แต่ผมทำแบบนี้คือมันได้ เออ แล้วก็รอมาสักครู่หนึ่ง โอเค เห็นไหม มันก็เข้าเกมให้เราแบบอัตโนมัติ เข้าได้ด้วย ประมาณนี้เราก็รอให้มันเข้าไปถึงหน้าตัวเกมเลย โอเค ตอนนี้ผมก็เข้ามาถึงในหน้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เห็นไหมมันก็เข้าได้ปกติฮะ แล้วเรากดไปที่ Story Mode เลยฮะ โอเค เราก็รอให้มันรันเกมให้เรา เราก็รอจนกว่ามันจะเข้าไปให้เราสามารถควบคุมตัวละครได้ อ่า ผมก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นอันได้นะ เสร็จฮะแค่นี้ แล้วเราลองทดสอบ mod ว่าเราสามารถลง mod พื้นฐานได้หรือเปล่า โดยการกด เอฟ แปด อ่ะ เห็นไหมก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย ประมาณนี้ ก็เป็นอันเสร็จฮะ เล่นสามารถเล่นได้ปกติเลย แล้วผมลืมอีกอย่างหนึ่งท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมเปิดไปที่ไฟล์เกมของท่านผู้ชมขึ้นมาฮะ อ่า เปิดไฟล์เกมของท่านผู้ชมขึ้นมา ให้เข้าไปที่ Native Trainer ตัวนี้ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็หาคำว่า n ขีด config ตัวนี้ กดคลิกขวาแล้วก็กดแก้ไข ให้ท่านผู้ชมหาบรรทัดที่มีคำว่า key function ตรงนี้ขึ้นมา แล้วเปลี่ยนจาก เอฟ สี่ เนี่ยเป็น เอฟ สิบเอ็ด แบบนี้ แล้วกดไฟล์หรือแฟ้มบันทึก อ่า ก็เป็นอันเสร็จฮะ มันจะเป็นตัวเสกที่อีกตัวหนึ่งอ่ะเออจะเป็นตัวเสกอีกตัวหนึ่งให้เราสามารถกด F เอฟ สิบเอ็ด สามารถใช้ได้ประมาณนี้ อ่าวิธีการลงมอดพื้นฐานก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม